สวัสดีครับผมโฟลท coolkids ครับ
สวัสดีครับผมโจ๊กอรรถวุฒิอินทองครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเหตุการณ์บ้านใครนะฮะประจำวันเสาร์ที่ 26 กุมภานะฮะเวลา 4 โมงเย็นแบบนี้เรามีนัดกันนะครับผมทาง Channel Coolkids Thailand นะครับผมแล้วก็ทุกวันพุธนะครับผมเวอร์ชันสั้นจะอัพลงไปในช่องของโจ๊กไอศครีมนะฮะ
และแน่นอนครับผมเราเนี่ย
มึงอีกแล้วเนี่ยเทปที่แล้วมึงก็จู่ๆก็สะดุ้งขึ้นมา
เอามันต้องแบบสนุกหน่อยเผื่อข่าวแล้วมันจะนิ่งไง
เอาวะ รายการข่าวพี่ดูสรยุทธเปิดมาเขาจะนิ่งๆวันนี้ครับอยู่กับรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับผมจริงนะผมเห็นว่าตอนเขาออกจากเรือนจำมาเขาดู fresh มาก เขาดูแบบสุขภาพดีอะดูแบบสุขภาพดีจริงๆอะตอนนี้หลังๆมาเริ่มดูโทรมลงโทรมลงเรื่อยๆอีกแล้วนะฮะก็ใครอยู่ใกล้ๆพี่สรยุทธนะครับผมเราเคารพเขาเสมอเรารักเขามากรายการนี้เกิดขึ้นมาเพราะว่าเราชอบรายการพี่นะฮะก็เราก็เลยมาล้อเลียนพี่นิดหน่อยนะครับผมแต่เราก็ชอบพี่เสมอนะครับผมอ่ะเข้า
ได้นอน เยอะ ได้นอนเยอะได้ เออ ครับผม ครับผม
character ดีกว่ามาเริ่มกันที่ข่าวของเราครับข่าวแรกครับข่าวนี้นะฮะมีที่มาจาก www.thainewsonline.com นะครับผมประจำวันที่ 27 มกราคมนะฮะเป็นข่าวที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ย
ครับ
คอมเมนต์กันอย่างกระหน่ำกับเรื่องนี้ฮะแต่เอาจริงๆครับจะพูดว่าเป็นเรื่องที่น่าตลกก็ไม่ใช่เพราะว่าคนที่โดนเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันนะฮะเมื่อหญิงสาวรายหนึ่งครับได้ลงทุนนะฮะทำสวยครับไปสักคิ้ว3มิติเพื่อเซอร์ไพรส์คุณสามีฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับนอกจากจะได้คิ้ว3มิติที่เซอร์ไพรส์คุณสามีแล้วพูดเลยว่าเซอร์ไพรส์คูณ2คูณ3คูณ4เลยเพราะช่างเนี่ยไม่ได้สัก3มิติฮะช่างดันไปสักคิ้วฮะแบบ2ชั้นฮะ
อือฮึ อืม อือฮึ ยังไงอ่ะ
ดูรูปพี่
ช่างมึงให้พี่เขาทำไงเขาต้องโกนคิ้วตลอดชีวิตเหรอหรือให้เขาไปสักเพิ่มเพื่อจะเอาคิ้วตัวเองไอสัตว์นี่หนากว่าชินจังอีกนะ
เฮ้ยหรือว่าจริงๆก็อาจจะ work ก็ได้นะเพราะจะมีน้องคนหนึ่งที่ผมเห็นใน TikTok ที่เขาคิ้วหนาๆหน่อยอ่ะ
กูเจอแต่ไอสักเป็นยักษ์เป็นที่อะไรตรงนี้
อันนั้นมันไอดอลอีกทางหนึ่งมันสายทางหนึ่งจริงการสักขึ้นหน้านี่มันเป็น
กู อ๋อ
culture ของฮิปฮอปนะคืออย่างฝรั่งเนี่ยเขาจะสักเป็นแบบมีรูปปั้นคริสต์บ้างมีการสักไม้กางเขนบ้างนู่นนี่นั่นคนไทยไงเรามีพวกแบบวรรณกรรมของไทย
ทศกัณฐ์
ทศกัณฐ์ผีเสื้อสมุทรนางยักษ์อะไรแบบนี้
โฟร์กำลังจะบอกว่าให้พี่เขาไปสักยักษ์เป็นทศกัณฐ์
ไม่แต่พี่เขาเป็นผู้หญิงอาจจะเป็นผีเสื้อสมุทร ก็ได้ feel
เหี้ย
เฮ้ยพี่ผีเสื้อสมุทรถ้าเกิดอ่านตามเรื่องจริงๆเขาสวยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ผีเสื้อสมุทรแม่งไอ้เหี้ยขังผัวไม่ให้ผัวออกไปไหนอะ
ไม่ใช่ผมว่าจริงๆพระอภัยก็ชอบ
จริงเหรอ
ก็ปีเขาจนมีลูกอ่ะ
โอเคเดี๋ยวเอาเรื่องพี่คนนี้ก่อนเอาเรื่องพี่คนนี้ก่อนเดี๋ยวนะ
โอเคกลับมาต่อตามหลักแล้วเนี่ยวิธีการแก้เนี่ยควรจะแก้ยังไงโกนคิ้วล่างหรือลบคิ้วบนอ่ะ
คนเราอ่ะมีคิ้วสูงๆเนี่ยประหลาดปะวะถ้าพี่เขาโกนคิ้วออกอ่ะ
เอ้า ก็เขาอาจจะเห็นบัตรประชาชนอยู่อำเภอคิ้วสูงอะไรอย่างไง
เขาอยู่สีคิ้วไอ้เหี้ย คนโคราชอยู่สีคิ้ว
อ๋อ เป็นคนโคราชมีสีคิ้ว
อยู่อำเภอสีคิ้วอี
คือเอาจริงๆนะฮะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพี่เขาประมาณนึงเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครที่ดูคลิปรายการเราอยู่ตอนนี้แล้วก็เปิดคลินิกรับกำจัดรอยสักหรือกำจัดนู่นนี่นั่นผมว่าไหว้แล้วครับติดต่อพี่เขาไปหน่อย
ลิควิดลบก่อนช่วงนี้
ลิควิดพ่อ บ้าแล้วหน้าคนไอ้เหี้ยอ่ะโอเคฮะขอขอบคุณที่มาของข่าวด้วยนะครับผมมาจาก www.thainewsonline.com นะฮะ มาต่อครับที่ข่าวต่อไปนะฮะข่าวนี้เนี่ยมาจาก www.dailynews.co.th นะครับผมประจำวันที่ 12 มกราคมฮะข่าวนี้นะฮะเป็นข่าวเด็กเอ็นฮะ แต่ไม่ใช่ข่าวที่เป็นเกี่ยวกับเมียมาตามผัวหรือผัวไปแอบหนีเมียมาเที่ยวเลยอย่างนี้นะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยในแฟนเพจ Facebook หมอเวนนะครับผมได้โพสต์ภาพที่เป็นแชทข้อความหาการจ้างเด็กเอ็นแบบ New Normal ครับโดยที่ลูกค้าเนี่ยต้องการขอเด็กเอ็นที่ติดโควิด -19 เท่านั้นพร้อมทั้งต้องมีผล ATK ยืนยันนะฮะเพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากได้เชื้อโควิดครับโดยมีค่าจ้างอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 บาทฮะ
โฟร์สมมติเรามานั่งไอ้โฟร์เรียกเด็กเอ็นมาดีกว่าเอาแบบที่ติดโควิดมึงจะต้องสนุกกับมันยังไงวะ
ครับ ไม่แน่เขาไอคนคนนี้มันอาจจะเคยเป็นโควิดมาล็อตแรกเลยไงแต่ตอนนี้ไม่ทำประกันแล้วหายแล้วเราค่อยทำประกันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ลำบากอะไรหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออาจจะเคยเป็นมาแล้ว
อาจจะเคยเป็นมาแล้ว
เฮ้ยแล้วแม่งมาไงวะ
อ่ะถ้าเกิดอย่างเคสพี่เวลาพี่เรียกเด็กเอ็นมาอย่างเงี้ยพี่เรียกมาแล้วยังไงต่อขอความรู้จากพี่โจ๊กหน่อยเพราะว่าที่คุยกับพี่นีน่ามาเขาบอกว่าพี่เรียกบ่อยมาก
เท่าที่พี่ ไม่เท่าที่พี่เคยเห็น
เคยเห็นคือหมายถึงเคยเห็นเพื่อน
เวลาไปตามงานก็จะมีเนี่ยเอ็นมันจะมี
อ๋อ
entertain ผู้หญิงผู้ชายมีผู้ชายด้วยนะ
เอ็นผู้ชายทำไม
ผู้ชายก็ผู้หญิงเรียกมาไง
อ๋อคือสมมติปาร์ตี้กินเหล้ากันมีทั้งผู้ชายและผู้หญิงอยู่ก็เรียกผู้ชายมาให้ผู้หญิงเรียกผู้หญิงมาให้ผู้ชาย
อ่ะ อ่ะ ใช่แล้วก็เขาก็จะชวนคุยเคยเจอแบบว่าสูบบุหรี่แบบเต็มที่เขียดบุหรี่อ่ะ
โอ้ยเฮียเดี๋ยวก่อนนะคิดภาพแม่งเป็นเหมือนไออีเจในเรื่องไอคนเล็กมาเทวดาไอเฮียดูดิ
เออเออ
ทรงนั้นเหรอ
เออตรงนั้นแต่ว่า
แล้วเรียกมาทำอะไรแล้วเรียกเอ็นมาชงเหล้าแล้วไงต่อแล้วทำอะไรมีการ
เขานั่งคุยกัน
แต่ไม่ได้เอากันไม่ได้อะไร
เอาอีกราคาหนึ่ง
ออกก็แล้วแต่ว่าไปดีลกัน
ดีลตั้งแต่แรกเลยผู้ใหญ่บ้านเราเขาไม่รู้นะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่ามีพวกนี้เกิดขึ้นเออเขาเดินพัทยาเขายังไม่เคยเห็นเลย
จริงเหรอ
มึงใส่ชุดตำรวจเป็นกะหรี่ป่ะ
อ๋อไม่เป็นค่ะไม่เป็นค่ะหนูแค่มายืนเรียกแขกค่ะเขาไม่ได้จ่ายตังค่ะ ไอ้เหี้ย
หนูไม่เอาหนูไม่เอาเพราะว่าถ้าเอามันจะเอาเปรียบเขาเพราะเราสนุกด้วยกัน
ก็นั่นแหละครับก็เป็นเคสที่แปลกเหมือนกันนะฮะแล้วก็ในทางกลับกันคือผมก็ไม่เข้าใจว่าจุดประสงค์ของคนที่หาเนี่ยหาไปเพื่ออะไรพูดกันหยาบๆเลยนะประกันเขาไม่ได้โง่ขนาดนั้นเอาจริงๆแล้วเขาก็รู้ว่าเราตั้งใจติดหรือไม่ตั้งใจติดและยิงอย่างหนึ่งเนี่ยแง่ในกรมธรรม์เนี่ยอ่านให้มันดีๆมันก็จะมีบอกอยู่ว่าถ้าเกิดเราไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นหรือมีเหตุในการแบบนั้นเขาจะไม่จ่าย
อืม
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะทำแบบนั้นเหมือนกัน
เฮ้ยมีเรื่องตลกเรื่องการตรวจ ATK
มา
ไอ้เหี้ย ตอนนั้นไปตรวจตะลือตกบ้านแกก็ไม่กล้าแย่เอง
ตะลือไหนตะลือไอ้
นั่นอุ้ยออมไอออม เข้ามาด่วนเลยตะลือตกบ้าน
แต่งตัวเหมือนไอ้เหี้ยนี่เลยอะ
เฮ้ยเอาเขามาสักเทปไหม
อากุมาจริงเหรอเขามาเหรอ
เอาเขามาสักเทปไหม มาถ้าเรียกออกมา
ชวนเขามาเหรอ
เออ
เดี๋ยวรอรายการวันหนึ่งนะฮะแชร์คลิปนี้วนไปเรื่อยตราบใดที่คลิปของเราคนดูแตะแสน
เออ
ติดกัน3คลิป
เออ
เราเชิญตะลือมาเลย
เออ
อ่ะขอขอบคุณนะฮะที่มาของข่าวนะครับผมขอขอบคุณ www.dailynews.co.th ด้วยนะครับไปกันต่อที่ข่าวต่อไปฮะ โอเคครับมาต่อที่ข่าวต่อไปนะฮะข่าวนี้ครับ www.sanook.com นะครับผมข่าวนี้ฮะพี่โจ๊กครับ
ครับ
ตอนพี่เรียนที่โรงเรียนมัธยมหรือประถมเนี่ย
ครับ
ถามตรงๆพี่เคยจดโพยไหม
เคยครูแม่งก็เดินตลอดเวลาเอาออกมาดูไม่ได้ดูยากอ่ะ
เอาเหรอ
เออ ต่อให้จดยังไงมันก็ได้แค่นี้
พูดเลยนะครับผมว่าที่ถามเรื่องการจดโพยขึ้นมานะฮะเพราะว่ามีเด็กน้อยชาวจีนคนหนึ่งนะครับใน TikTok บัญชีที่ชื่อว่าศิรัชชา _มินนะฮะโดยมีคลิปที่เธอเนี่ยถ่ายลูกชายของเธอฮะเผยเคล็ดลับการสอบที่ได้คะแนนดีฮะพร้อมกับข้อความที่ว่าที่ผ่านมาเรียนดีเพราะแบบนี้เองครับซึ่งคลิปนะฮะก็จะเห็นว่าข้อสอบเนี่ยที่น้องพูดถึงเนี่ยเป็นการคูณเลขนะครับและที่น้องเนี่ยได้ที่1นะครับผมเพราะน้องนะฮะได้แอบจดโพยข้อสอบเต็มเสื้อและกางเกงที่น้องใส่ไปนะฮะและที่สำคัญเนี่ยคลิปนี้นะฮะมีคนดูไป 7,000 กว่าครั้ง ไม่ธรรมดาจริงๆนี่น้องอยู่โรงเรียนอะไรอ๋อน้องอยู่คนน้องไทยนี่
เป็นคนไทยนี่
เป็นคนไทยนี่น้องอยู่ประเทศไทยนี่น้อยชาวจีน อ๋อ
น้องเขาอาจจะทำตามหน่วยงานภาครัฐโครงการโตไปไม่โกงโกงตั้งแต่ตอนนี้เลยเพราะโตไปโกงไม่ได้ละ
เพราะเดี๋ยวโต อ๋อเดี๋ยวอดโกงทำดีแล้วครับน้องครับเฮ้ยไม่ได้นะ
เป็นคนมองอนาคตการไกล
อ๋อคือจริงๆอ่ะอันนี้ผมมองอันนี้ถ้าเกิดแบบด่าจริงจังได้เลยนะ
เนอะ
มันคือเรื่องสะท้อนของการศึกษาบ้านเรานะที่ให้ค่ากับแค่เกรด
พี่เคยเป็นครูเว้ยเด็กตื่นตี 5แล้วแบบคือเรียนตั้งแต่6 โมงถึง7 โมงเพราะโรงเรียนเข้าอยู่ประมาณ7:30 7:30ใช่ไหมเรียนเสร็จปุ๊บเข้าโรงเรียนเลยแล้วได้เรียนต่อมันหมายความว่าเด็กคนนี้เนี่ยมันได้พักตอนเที่ยงเลิกเรียนแม่ก็ปั่นจักรยานมารับไปเรียนต่อมึง
อ๋อ จริงเหรอ
จนเสร็จทุ่มครึ่งอ่ะชีวิตแม่งแบบไอ้เหี้ย สามารถเป็นไอ้ Rick and
มอตตี้อ่ะเอาเรียนมอตตี้อ่ะ Grandpa ริก
เป็น
Grandpa ริก
Get him.
โอเคครับก็ฝากไว้สักเรื่องแล้วกันนะฮะแล้วก็เรื่องการโกงสอบเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ เข้าใจแหละว่าระบบระเบียบมันไม่ดีแต่ในทางกลับกันเนี่ยผมแค่รู้สึกว่าการโกงสอบไม่ใช่เรื่องดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ต่อให้ระบบการศึกษามันจะแย่แค่ไหนก็ตามแต่การโกงกันมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องนะครับผมต้องขอขอบคุณนะฮะที่มาของข่าวด้วยนะฮะขอขอบคุณจาก
ครับ
www.sanook.com นะครับผมขอบคุณมากๆฮะอ่ะไปที่ข่าวต่อไปครับ มาต่อที่ข่าวต่อไปฮะมาจาก www.matichon.co.th นะฮะประจำวันที่ 6 กุมภาพันธ์นะฮะเหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่ไปรษณีย์เขตเคปแฮมในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ไปรษณีย์มันก็ต้องเกี่ยวกับพัสดุเป็นที่เรียบร้อยอยู่แล้วนะฮะพัสดุชิ้นนี้ครับเป็นกล่องบราวนี่นะครับยี่ห้อชื่อว่า Edibles by Pablo Choco Bar ไอ้เหี้ยพาโบเอสโคบานี่คือเขาเป็นค้าโคเคนพาโบช็อกโกบากัวชื่อก็น่าจะเอะใจสักนิดหนึ่งได้แล้วเพราะว่ามันเป็นชื่อเกี่ยวกับพ่อค้ายานะฮะ
อืม อืม
เหตุการณ์นี้นะฮะมันคือพัสดุตกค้างครับผมตกค้างมากว่า1เดือนนะฮะแล้วก็ไม่มีใครเนี่ยติดต่อขอรับไปสักทีนะฮะพนักงานเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยมันตกค้างเกิน1เดือนแล้วจะตีกลับมันก็ตีกลับไม่ได้เพราะว่าที่อยู่ก็ไม่ได้แปะหน้ามาจ่าหน้าไม่ชัดเจนทำไงดีวะไม่มีใครรับสักทีก็อ่ะต้องละลายพัสดุทิ้งก็เลยแกะ พัสดุ
อืม
แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยข้างในเนี่ยเป็นบราวนี่คนหนึ่งฮะกินบราวนี่ไปชิ้นหนึ่งอีกคนหนึ่งกิน2ชิ้นแต่มีคนหนึ่งฮะกินไป4ชิ้นครับ
อืม สี่ชิ้น
ปรากฏทีหลังฮะบราวนี่ที่เขากินไปนะฮะคือบราวนี่กัญชาฮะ เรียบร้อยครับไอตัวที่กินไป4ชิ้นนะฮะทำงานไปรษณีย์กันอย่างเพลิดเพลินนะครับผมพูดเหี้ยอะไรมาก็หา
พูดถึงความ get high แม่พี่ใช้คำว่า get high มาแล้ว
จริงเหรอยังไงฮะ
สั่งน้ำมันกัญชามาให้แก
อ่ะ
ไหนลองกินดูซิมันเป็นยาใช่ไหมเขาให้หยด2
อ่ะ
ถึง 3 หยด
อ่ะ
หยดไป2 ถึง 3 หยดนะแม่แกหยดแกกินไปประมาณ2 วัน 3 วันให้โจ๊กไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยไม่รู้สึก
อ่ะ
อีกวันหนึ่งกูบีบครึ่งหลอดเลยบับเขาบอกว่าเขานั่งอยู่เงี้ย มันเป็นอาการนี้เขาเล่าเงี้ย
บ้านทำไมบ้านมันยวก
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเดินบนกระเบื้องแต่ความรู้สึกอ่ะมันอยู่เหนือกระเบื้อง วันนั้นแม่ไม่นอนเตียงครับ
แม่นอนไหน
นอนพื้นแกกลัวตก
ทำไมอ่ะ
จากนั้นมา ไอ้ขวดนั้นน่ะแกเลิกยุ่งอีกต่อไป
ยังเหลืออยู่ครบทุกอย่าง คือที่เราพูดกันเรื่องนี้ขึ้นมานะฮะเพื่อจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการการเมากัญชาเนี่ยจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีอะไรไม่เคยมีใครเมากัญชาแล้วตายเอา
การโดสกัญชาเนี่ยคนที่หนักอยู่60กิโลการที่จะโอเวอร์โดสอยู่ได้ที่300กิโลกรัม
300 กิโลกรัมฮะเย็ดแม่
ไปไม่ได้
จะดูดยังไงให้แม่งถึงก่อนไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย 1G ก็ปาไปแล้ว500ไอ้
เอางี้ดีกว่าถ้า300เราทำเป็น hash ก็ได้ hash ก็ถ้า300กิโลก็น่าจะได้ก้อนขนาดเนี้ย มึงจะแดกไงหมดวะ
โหพี่ขนาดนี้ถ้าเกิดเอาไปยำดูดคือได้เป็นเดือนไหนเหี้ย
แต่ก็ยังไงอะสำหรับคนที่อยู่สายเขียว
ครับ
อีก120วันก่อนวันที่เราถ่ายทำนะเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยราชกิจจานุเบกษาออกมาแล้ว
ว่า
ว่าปลดออกจากยาเสพติดประเภท5นับจากวันที่ประกาศอีก120วัน
แล้วทำไมต้องรออีก120วัน
อาจจะมีพรบกัญชาเพิ่มความหานะประกาศออกจากยาเสพติดประเภท5แม่งเข้าไปอยู่ประเภท2เป็นพวกมอร์ฟีนพวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีกไอ้สัส
ติดคุกยาวเลยพวกมึง
อ่ะโอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเป็นยังไงบ้างฮะวันนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะและใครอยากให้มีข่าวของเราเนี่ยเหตุการณ์บ้านใครบอกกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอเค
Subscribe แล้วก็กดแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel coolkidsth ไปด้วย อ่ะของพี่
แล้วก็ channel โจ๊กไอศครีมนะครับผม
ถูกต้อง
อ่ะจริงๆถ้าเจอข่าวดีๆข่าวสนุกข่าวมันๆส่งมาให้พวกเราได้ครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง
อืม ครับ ใช่แล้วนอกเหนือจากการส่งข่าวมาแล้วนะครับผมเห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยพวกเนี้ยนี่นะฮะทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเกตาเลตนะฮะสปอนเซอร์สีสปอนเซอร์
สปอนเซอร์เข้ามาได้
โอ้สปอนเซอร์เฮียแก้ให้กูเบาด้วยเฮียเอ้ย
สปอนเซอร์เข้ามาก็ได้
อ่ะสปอนเซอร์เข้าได้ทุกรูปแบบนี่เห็นไหมเครื่องทำกาแฟก็เข้าได้
นะ
น้ำดื่มก็เข้าได้น้ำอัดลมก็เข้าได้นมก็เข้าได้นี่น้ำส้มเข้าได้น้ำแดงน้ำได้หมดครับผมมีน้ำแดง
ไวเบเตอร์
เข้าได้
เข้าได้สิถ้าเขาไม่ได้เขาจะทำอะไรเข้าไปปุ๊บสั่น
อ่ะ นั่นเรียกเข้าหีนะฮะ
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย